เอาละฮะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเกือบทุกคนและเกือบทุกท่านนะครับผม อ่าวันนี้อยู่กับผมในรายการ ManYouGamer Channel นะครับ เช่นเคยเช่นเดิมเพิ่มเติมคือ skin เปลี่ยนนะจ๊ะโอเควันนี้เราจะมาโปรโมท channel หรือ เออก็เป็น channel แหละแล้วก็เป็นร้านที่รับทำ ปก channel หรือโปรไฟล์ YouTube นะครับ อะไรก็ว่ากันไปนะ เป็นปกหรือโปรไฟล์ YouTube นะครับ นะ ไม่ฟรีนะครับแต่ผลงานเขาดีจริงนะฮะ อันนี้ไอที่คุณเห็นเนี่ยแบบอันเนี้ย basic basic นะที่คุณเห็นของเขาเนี่ย ถ้าเขาทำจริงๆนะครับ แบบอืมโคตรพ่อโคตรแม่สวยอะ เออจริงๆนะครับ เนี่ย มึงดูดิ <laughs> นะครับ เนี่ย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  ดูดิผลงานอะแบบอืม สุดยอดอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวปีก่อนครับ คือแบบผลงานไม่ มันสวยซาดนะครับ เฟซก็เดี๋ยวเฟซเขานะครับ เดี๋ยวลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะ นี่ครับนะหรือจะพิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอ๊ะเอาเป็นว่าพิมพ์ดีกว่าครับ เข้า Facebook ของคุณมานะครับ มันจะมีอย่างนี้ นะ อ่า คุณกดตรงค้นหาครับ กดตรงค้นหาครับ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ ชื่อโอ๊ตป่ะ นี่ชื่อโอ๊ตรู้จักป่ะอ่ะเอ้ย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 คนละเฟซคนละเฟซ เออเออเฟซนี้ดีกว่าเออจะไปกดอะไรวะเนี่ยเออ นี่แหละครับ อ่า นี่ครับ คุณก็ทำอ่าพิมพ์มาครับ กดตรงข้อความนะครับ ก่อนเพื่อนก่อนติดตามกันก็ได้ เราสมมุติจะสั่งว่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ทดสอบ ทดสอบนะ ทดสอบ ทด ทดสอบมา อ่า ทดสอบหน้า อ่านะนะนะ พี่ ครับ คือผม อยาก ได้ ปก channel สวยๆ กี่ บาทครับ อ่า อะไรประมาณนั้นนะ เออ อย่างนั้นแหละ แล้วก็รอเขาตอบครับ เอ้ย ปีไหนจะอ่านวะเนี่ย <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอเคครับ เรากลับมาที่ YouTube ก่อน เนี่ย อันนี้ไป โอเคครับ ก็อย่าลืมที่จะมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็โปรโมท เป็นการโปรโมทตื้นๆนะครับ นะ โปรโมทไปหลายรอบแล้วแหละ channel นี้ โอเคฮะ ก็กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ถ้าใครสั่งก็สั่งไปแบบเมื่อกี้เลยนะครับ แบบเนี่ยแบบนี้เลย เดี๋ยว อยู่ไหนวะ เอาชิบหายละ หลุดเลย นี่อย่างนี้นะครับ ก็พิมพ์ไปตามตามแนวนี้แหละนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่ได้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งดี รอเขาตอบก่อน <laughs> รอรอดูรอดู ทดสอบหูฟังใหม่ด้วยรอดูด้วย ดูที่จะตอบยังไง ตอบนานเหลือเกินนะ รอไปครับรอไป จุดจุดนี้ ทดสอบเสียงหูฟังด้วยแหละว่ามันเป็นยังไงนะ อืม รอรอรอทำอะไรไม่ได้ได้แค่รอรอนี่ก็พิมพ์เสร็จตอนไหนวะพี่โอ๊ตไม่พิมพ์นานชิบหายเลย เออ ยู เอช ซี ยังยังรับอยู่นะครับ ยู เอช ซี ห้าสิบทูหรือหกสิบทูได้หรือไทยกันสามดีครับ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ โอเคครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ManYouGamerก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ปก channel หรือโปรไฟล์ YouTube สวยๆนะครับ ก็อย่าลืมที่จะมาสั่งอ่า ร้านนี้ได้นะครับหรือพี่โอ๊ตนั่นเองนะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้ManYouGamerก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมอุดหนุนพี่เขาด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย